สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องดั้มดินฟินเว่อร์ครับ นานเลยครับที่เราไม่ได้พบกันพี่น้อง วันนี้ผมพามา เที่ยวชมบ่อ เสียลุงครับ บ่อดินที่ใหญ่ เป็นเบอร์ต้นๆของอำเภอบางปะหันนะ นี่ครับอยู่กับเจ้ายักษ์เขียวยักษ์เขียวตัวจริงครับ เห็นไหมครับ สองแปดศูนย์หรือเท่าไหร่วะเออสองหกศูนย์ครับ เอส เค สองหกฮะ สุดยอด เดี๋ยวเราไป ดูข้างล่างครับตักแรก แทบเต็มเลยพี่น้อง ตักแรกนี่แทบเต็มเลย โอ้ย้อนแสงหน่อยนะครับ ไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุม โอ้บันท้ายยังใหญ่เลยครับผมมีจอหลังด้วย แน่นอนครับ เอส เค สองหกศูนย์ โอ้ย boom arm พิเศษครับสุดยอดพิเศษหรือเปล่าไม่รู้แต่โคตรใหญ่อะ เรื่องแบ็คโฮนี่ต้องไว้ใจพี่ชาติเจริญทรัพย์ฮะ <laughs> แต่ผมรู้รายละเอียดไม่มากถึงขนาดนั้นครับผม เออเรามาดูอีกมุมฮะสามตักแล้ว สามตักให้เต็มรถผมอ่ะ สุดยอดครับ โหยบุงกี่กี่ฟันเนี่ย รีวิวน้ำไม่ได้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหบุงกี่ห้าฟันฮะ สุดยอดครับรีวิวน้ำไม่ได้ครับบ่อนนี้ เอ่อรถเยอะครับ เอา เดี๋ยวเรา พักกันสักแป๊บฮะ มาตอนครับพี่น้อง เพิ่งออกมาจาก ไมโครครับ เราไม่ได้อยู่ก้นบ่อนะครับเราอยู่ขอบบ่อ อันนี้ผมส่งเกียร์สองขึ้นมาเลยครับสบายๆมันเป็นดินแหลกนะ เหยียบไปเถอะ โอ้ยบ่อเซลุงนี่ก็น้ำเต็มเลยฮะ อันนี้เราวิ่งอยู่ขันบ่อนะครับ ใส่สองได้สบายครับเพราะว่ามันแน่นนะสบายสบาย อีเฮเจ็ดร้อยผมนี่ชิวๆครับ <laughs> วันนี้ผมมาวิ่งอยู่กับ น้องฟิล์มนะ ฟิล์มคองกระท่อฟิล์มกับฝ้ายครับ ล็อกกี้ ลายม่วงนะครับม่วงหรือน้ำเงินเนอะน้ำเงิน แล้วก็หน้ายาวของน้องฝ้าย เดี๋ยวถ้าพักเที่ยงเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูครับ อันนี้เราสับสามขึ้นมาแล้วนะพี่น้องนะ แต่ผมไม่เอา ผมขอลงสองดีกว่าสบายสบาย แน่ลงสองไปมันก็ขึ้นตามรอบมันไปครับสบายสบายนะ คันเร่งไม่ต้องกดมาก ฟังเสียงเอาครับเพราะว่าของผม เกไม่มีวัดรอบ <laughs> ฟังเสียงรอบเครื่องยนต์เอาครับ ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ลึกมากนะ นี่ก็เป็นแมวอ้วนตัวเก่าครับตัวแรกตัว ตัว ดั้งเดิมแล้วกันแต่ชุดดั้งเดิมจริงๆน่าจะไปอยู่ทางท้ายนู่นแหละครับแมคโครของเสียลุงนะ อันนี้ก็เป็นพวก โฟกัสไหม ไม่โฟกัสให้ซะแล้วพอดีมือ จับพวงมาลัยด้วยครับ อันนี้ก็เป็นพวก ลูกพ่วงครับวันนี้ถอดเอาวิ่งแต่ตัวแม่กัน ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ เพราะว่า งานยังยัง เปิดไม่เต็มตัวเลย งานมันยังน้อยอยู่ครับพูดง่ายๆ เดี๋ยวถ้ามีงานใหญ่ครับเดี๋ยวผมจะ จัดให้ดูบ่อยๆครับ เพราะตอนนี้งานมันยังน้อยอยู่ครับ อ่านี่ก็เป็นหกล้อฮะโซน โซนบางปะหันนี่แหละนะ นี่ผมไม่มีอะไรเลยครับติ๊กกงติ๊กเกอร์บอติ๊กเกอร์ตัว อาร์ นี่ ติ๊กเกอร์ตัว อาร์ นี่ศักดิ์สิทธิ์นะแถวบางปะหัน โธ่รถป้ายทะเบียนนนทบุรีซะด้วยนะ เอาเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ มาต่อกันครับพี่น้อง โอ้ย ทางลงนะฮะ เที่ยวเมื่อกี้เล่นผมแย่เลยครับพี่น้อง <laughs> ออกไปไม่ได้ไม่รู้ว่าฝาท้ายระเบิดไป แต่ดินมันก็คงไม่อะไรมากมายหรอก แต่เจอลูกพี่ทางหลวงเขา เฮียก็แทบไม่จบฮะจบกันแทบไม่ลง โดนไหมจ๊ะ มากกว่าปกตินิดหน่อย กลับมาอยู่ที่เดิมครับกับบ่อเซรุ่ง ตรงนี้เป็นคันบ่อนะครับ ตัวบ่อจริงๆน้ำท่วมไปแล้วฮะอันนี้เพิ่งจะมา เปิด ขยายใหม่อีกหน่อย ทำไมไม่เข้าซ้ายเข้าขวาเลยเว้ยเนาะ มาดูเจ้า โกเบยักษ์เขียวกันครับ เอส เค สองแปดศูนย์ แอล ที ครับ ลำนี้นี่คันนี้นี่ เพิ่งจะเบิกมาแน่นอน เพิ่งจะแตะดินไม่เกิน ผมว่านะไม่เกิน ไม่เกินเดือนน่ะไม่เกินเดือนก็ตีซะ แปดสามแปดแปดแปดสองแปดสามสี่ แปดสี่ แปดสามยี่สี่สองร้อยสี่ ไม่น่าจะเกินห้าร้อยชั่วโมงครับ เลยไม่ได้นับเลยเดี๋ยวเรามาดูสิบล้อกันครับว่า เจ้ายักษ์เขียวนี่ จะกี่ตัก แต่สังเกตนะครับ คันรถพ่วงนะ เต็มกล่องตัวแม่เต็มกล่องไล่บี้เต็มกล่องมาเรียบร้อย โคตรหล่อเลยครับ ทั้งใหญ่ทั้งแข็งแรงทั้ง สวยงาม นี่แหละครับ บ่อดินใหญ่ต้องเล่นไซส์นี่แหละฮะ ไม่ต้องขยับไปไหนเลย อยู่มันประจำเฝ้าแต่บ่อนะครับช่วงไม่กี่ตักก็เดี๋ยวก็เต็ม แต่บุ้งกีก็ แน่นอนจริงครับ ใหญ่โต มันห้าฟันก็จริงนะแต่มันกว้างนะ ก็กระบะหกล้อผมนี่สี่ตักนี่เต็มเต็มปริบเลยครับ <laughs> โชเฟอร์นี่เดินเดินบน ดินได้เลยครับไม่ไม่ไม่ต้องกลัวขาพลิกนะเพราะมันดินเต็มกล่อง <laughs> ไม่รู้ลูกพี่เขาจะให้เราแซงคิวหรือเปล่านะ แต่จริงๆแล้วทางออกซ้ายนี่ไปได้นะปกติส่วนใหญ่แล้วถ้า อย่างสมัยก่อนนี่ หกล้อนี่ก็ให้เข้าก่อนเลยครับ เพราะมันนาน แต่ยังว่าครับนี่ก็เป็นรถร่วม รถร่วมที่มาวิ่งดินอยู่กับเสี่ยลุงนะ ตอนนี้ได้ข่าวว่า เสี่ยลุงนี่ได้ ถมปั๊มอยู่ตรงประมาณว่า โซนอ่างทองครับ ก่อนขึ้นสะพานต่างระดับประมาณนู้นแล้ว น่าจะเปิดปั๊มใหม่แล้วก็ เสี่ยลุงนี่ได้สัมปทานถมดินไป พอเมื่อวานนี้ผมเมื่อวานซื้อนะผมไปวิ่งกับ ทีมงานพี่ไก่ฮะกอไก่มหาราชกอไก่กลางนคร ก็เห็นเอ๊ รถบอเสียลุงมายูเทิร์นแถวนี้ ก็เลยถามคนแถวนั้นก็บอกอ๋อเขามาถมดินทำปั๊ม โอ้แน่นอนจริงๆครับสุดยอด ปริบครับพี่น้องเต็มกล่อง ไอเรื่องน้ำหนักนี่ผมไม่แน่ใจนะ กองเตี้ยกองสูงนี่ผมไม่แน่ใจว่าน้ำหนักมันจะเท่าไหร่ นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เรา บรรทุกไปด้วยเนาะ อย่างดินถ้าเป็นหน้าดินก็อีกน้ำหนักหนึ่ง ทรายก็อีกน้ำหนักหนึ่งหินก็อีกน้ำหนักหนึ่งก็แล้วแต่ท่านโชเฟอร์ครับ เพราะผมก็ ตรงนี้มันห่างหายมานานแล้วครับ ไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ โชเฟอร์บอกลูกพี่บอกยังไม่เต็มขออีกหน่อยเงี้ย ได้เลยจัดไป แม่เมื่อกี้เจ็บใจครับพี่น้องเราไม่รู้นะว่าฝาท้ายเราระเบิดออกไปจากบ่อ ไม่มีรถสวนไม่มีรถบอกครับ เจ้าที่เขารออยู่ปากบ่อเลยเราก็เอ้ยคงไม่เป็นไรเพราะว่ามัน อยู่กันอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มา วิ่งมาสักสองกิโลปาดหน้าเลยครับสบาย เรียบร้อยคุยกันแทบไม่ลงนะจบกันแทบไม่ลง โอ้โหดูหนักหนักไม่หนักกันดูเอาครับกระโดดเลยอะ สุดครับ ไม่ต้องบรรยายเรื่องน้ำหนักนี่ ดูดิลูกพี่เขาจะตักให้เราก่อนไหม สวิงซ้ายนี่ได้ครับทางซ้ายเนี่ยว่าง หรือเขาจะให้สิบล้อก่อน ตรงนี้เป็นชั้นดินถมนะครับดินแหลกแหลกเหลืองแหลกเหลือง ให้ผมก่อนไหมลูกพี่ เออดูทรงแล้ว ยังไงผมได้ขยับไปรอ เออเก็บทางนี้น่าจะให้ผมไปก่อนเนาะ ดูทรงแล้วเนี่ย โอ้ไม่ใช่แล้วตามคิวไง เอาไม่เป็นไรครับตามคิวก็ตามคิว รอกันไปยาวๆครับ อ่าเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันที่ สิบล้อกันนี้ครับว่ากี่ตักนะ ไปแล้วหนึ่งนะพี่น้องนะ สอง สามครับ ตักแบบอุ้มๆเลยครับอุ้มๆเลย สี่ นี่แหละครับหกล้อผมไปสี่ตักเท่านี้ครับแต่ตอนนี้ก็เห็นเริ่มเห็นยอดแล้ว ลองสังเกตดูดีๆครับว่าเริ่มจะเห็นยอดดินโผล่แล้ว ไม่ใช่น้อยจริงๆครับเยอะ ห้าครับอุ้มที่ห้า เกียร์แล้วแสดงว่าพอแล้วห้าตักรู้เรื่อง อะไรกัน <laughs> อ๋ออีกหน่อยครับแถมแถมอีกหน่อยนะ ครึ่งหนึ่ง สวย หาตักครึ่งครับเต็มแล้วเรียบร้อย ไปออกตัวได้ปกติสบายๆครับ อ้าว ดับเครื่องแมมซะ เอาโอเคครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ